ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบเราจะเล่าสิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ช่วงหยิบมาฝาก
รู้รอบตัว
สนับสนุนโดย
รู้เรื่องราวให้รู้ทันข่าว
ยาสีฟันซอลส์
เก้าเล่าสิบ เรื่องบันเทิง
คราวนี้มาพูดถึงโปรเจกต์
อือ
หลังจากที่เณรแอร์ จะไปประเทศจีน
ครับผม
โปรเจกต์นั้นคืออะไรคะ
ไปหนึ่งเขาศรัทธาผมด้วยความกล้าการของจริง
เขาเขา
การย่างเด็กทำเด็กเด็กเนี่ยเป็นอดีตมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ทำที่เคยผมเคยไปไปที่นั้นมามาแล้วก็มันได้ผลน่ะ
อือฮึ
ปากต่อปากปากคนเลื่อนจะมันมันปากมันยาวยิ่งกว่าปากกาย
ค่ะ
เขาเกิดกระแสในโลกอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ครับ
ในโลกออนไลน์ว่า
ตอนนี้ผมผมไม่รู้นะเพราะผมออกพวกใหม่ยังมึนอยู่ทั้งแล้วเล่นโทรศัพท์ไอโฟนไอโฟนผมยังเล่นไม่เป็นเลยยังไม่เป็นเลยครับ
คุณยังไม่รู้จัก สักสิบปี ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะมันเกิดปะ
ยังไงรับได้แต่รับได้แต่โทรออกโทรเข้าอย่างเดียวเรื่องอื่นผมไม่เป็น
มัน มันเกิดปรากฏการณ์ว่าคนลูกศิษย์ลูกหามาจากไหนไม่รู้ ไปลุมคุณอยู่หน้าคุกเพื่อที่จะแย่งตัวคุณกัน
ใช่แย่งตัว
อะไรเขาจะแย่งตัวคุณไปไหนนั่น
ไปไหนอะคะ
เพราะ แย่งไปแย่งไปเอาเป็นตัวคนนี้ก็อยากจะให้เป็นไงเป็นไปให้อยากเป็นผู้จัดการผมอ่ะ
เออ
สงวนนี่กสิทธิ์ผมเลยอ่ะ
คนจีน
คนจีนอีกคนเจ้านี่ก็เจ้าเจ้านี่ก็เอามาหลายเจ้า
ตอนนี้มีคนเสนอเงินสูงสุดให้เณรแอร์เท่าไหร่ละ
ประมาณเนี่ยเป็นพันนะ
เขาแค่เสนอไง
ครับผม
เป็นพันอะไรบาท
พันล้าน
พันล้าน ลองคิดดูสิครับปีละสองร้อยล้านน่ะ
เขาให้เณรแอร์ไปทำอะไร
ทำทางด้านไสยศาสตร์ครับ
เสนอเงินให้เณรแอร์ปีละสองร้อยล้านบาท
ครับผมนี่คุยกัน
เซ็นสัญญากี่ปี
ห้าปี
ให้ไปย่างศพเด็กเหรอฮะ
ไม่ใช่
ทำอะไร
ไปทำพิธีกรรมนิดหนึ่ง เกี่ยวกับด้านดูดวงชะตาเป็นกุญซือให้เขาอะ
เขาต้องการอะไรชาวจีนเขาสนใจเรื่องอะไร
เขาศรัทธา
เรื่องเรื่องอะไรคะเขาอยากให้เราไปช่วยเรื่องอะไร
เรื่องไสยศาสตร์
ด้านไหนคะ
ทางด้านทางด้านมืดทางด้าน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 แบบด้านด้านขาวอ่ะช่วยช่วยเหลือเขาอ่ะเจริญการค้าขายอ่ะ
ตอนนี้จำไว้นะฮะ เราไปซื้อของปลอมประเทศจีนเราไปซื้อของประเทศจีนเข้ามา
อ่าก๊อปเก่ง
แต่คนนี้ตอนตอนนี้ประเทศจีนต่อให้เราเอาพระอะไรไปตั้งขายนิดนึงก็ขายดีมาก
อืม ใช่ เดี๋ยวนี้
คนจีนดิ้นรนหาจะเอาของไทยกัน
ครับ ครับต้องการเขาต้องการผมไปใช่ไหมเอาของผมไปแบบว่าสมมติว่าเหรียญผมเนี่ยเมืองไทยให้คนฟรีเขายังไม่อยากเอาเลยชื่อมันลบแล้วอ่ะ
เออ เออ
แต่เมืองจีนเนี่ยเหรียญหนึ่งของผมเนี่ยเป็นล้านเป็นแสน
ค่ะ เขาเขาเขาได้เคยเห็นปาฏิหาริย์อะไรของเณรแอร์เหรอคะ
เพราะว่า เห็นสิ
เห็นอะไรบ้าง
ก็เห็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ยอยู่ยงคงกระพันชาตรีเมตตาค้าขายเจริญรุ่งเรือง
ด้านไหนคะ อืมก็คือเป็นแนวขาวแล้ว
ครับผม
คุณก็บอกคุณก็ทำตัวเองให้รวยก่อนก่อนที่จะไปทำให้คนอื่นเขารวย
ครับถูกต้อง
คุณพูดว่าคุณสามารถทำให้คนรวยได้เพ้อหรือเปล่า
ใช่ ไม่เพ้อ
เหรอฮะ
บางผมไปเจอบ้านเขาเนี่ยที่ประเทศจีนน่ะ
ทุกวันนี้คุณต้องไป
เขียน เขียนผมเขียนแค่นี้ผมไม่เขียนยาอะไรกูให้มึงรวยเมื่อมึงรวยแล้วกูต้องรวยด้วย
<laughs>
เอาสิผมเขียนอย่างเนี้ย
หมายถึงให้เขารวยแล้วตัวเราต้องรวยด้วย
เมื่อมึงรวยแล้วกูต้องรวยด้วย
โอ้พระเจ้า
ผมเจอบ้านเขาอะ สมัยที่คนนั้นผมไปอ่ะครั้งได้เจอบ้านคนนึงสามแสนบาทอ่ะคิดดิ
อ๋อ
ที่ผมทรัพย์สินที่ผมได้มาได้มาด้วย ด้วยความรู้ผมด้วยความสามารถผมผมไม่ได้มาได้หลอกลวงประชาชน
อืม
ได้มาด้วยความเสน่หา
อืม
บอกไปก่อนเลย
คราวนี้แล้วเวลาไปเนี่ยคือชาวจีนเขาเน้นเรื่องค้าขาย
ค้าขายโชคลาภ
ค่ะตอนนี้มีลูกศิษย์ลูกหาชาวจีนนี่เยอะไหมคะ
ครับ เยอะ
โอ้เยอะ <laughs> มี
อืม
กี่คนละ
แฟนคลับอะ
เยอะ ผมไปเนี่ยผมก็ต้องไปบอกว่า เขาบอกว่าเขาทำก๊อปเก่งมันก๊อปเก่งมากินเนี่ย
อืม
เขากลัวเขาก๊อปเณรแอร์เช่าเหรียญแล้วไปสักเหรียญเดียวไม่ไปก๊อปเป็นล้านแล้วนี่ของเราของต้องมีโค้ดต้องมีรหัสลง
เออ
นี่ก๊อปเก่งยอมรับ
เออ
กลัวเขาไปก๊อปของเราขายด้วย
ครับผมจะก๊อปของเณรแอร์ขายมันก็รวยแล้ว
อืม
ตอนนี้เณรแอร์กลายเป็น popular ในเมืองจีนเลย
ครับผม
อืม
ยิ่งกว่าดาราไทยไปโชว์ตัวอีก
ครับผม ครับ
คราวนี้หลายๆคนก็บอกว่าเณรแอร์บอกว่าเวลาไปฝึกวิชาเนี่ยต้องฝึกในที่ลับ
โอ้
ที่รับที่อับ
ตอนนี้เนี่ย อ่าตอนเนี้ย
ที่รับเนี่ยยังไม่พอที่อับนะ
ที่อับด้วยคราวนี้เณรแอร์เนี่ยมาออกสื่อออกไปต่างประเทศอืม
ของจะเสื่อมหรือเปล่า
อ๋อของแบบไหน
ของเนี่ยที่มาออกทีวีแล้วจะเสื่อม
ของของของเนนแอร์
อ่ะ ไม่มีทองต้องเป็นทองจะเป็นกระเตนติดได้ยังไงอ่ะ
ก็ใช่ไง
อืม
เสือยังเป็นเสือมันยังข้ามไม่กลายเป็นแมว
ค่ะ อืม
ผมไม่เป็นสองรองใคร
อืม
ไปเที่ยวทำของเข้าคนนู้นเข้าคนนี้
สมัยก่อนจริง
แต่เดี๋ยวนี้
ทุกวันนี้ทำไหม
ไม่ทำ
รู้สึกบาปกรรมไหมไปทำของเขา
กรรมที่บาปกรรม
แล้วเณรแอร์จะเหมือนกับทำให้ดีขึ้นยังไงอะคะ
ฮะ
ถ้าสิ่งที่สิ่งที่เราทำมาแล้วเรารู้ว่าสิ่งที่ผ่านมาไม่ดี
ก็สวดมนต์ไหว้พระ
ทุกวันนี้กิจวัตรประจำวันเป็นยังไงบ้าง
สวดมนต์ไหว้พระสามสี่ชั่วโมงทบทวนวิชาความรู้ด้วยพุทธมนต์ในท่องได้หมด
ค่ะ
แล้วก็สวดมนต์ถือศีลภาวนาอยู่
อืม
แล้วก็ ฝึกวิทยายุทธคาถาอาคมนี่ต้องทบทวนอยู่เลยเหมือนมีดยิ่งยิ่งฝนยิ่งคม
ค่ะ
อืม
เป็นอย่างนั้นครับเป็นกิจวัตรของผม
ค่ะ
แล้วสิ่งของพวกเนี้ย
อืม
เวลาที่คนเขาได้ไปมันจะไปเข้าตัวป่ะ
ไม่มีจะเข้าตัวได้ยังไงวะแล้วแต่อย่าใช้อ่ะ ของผมไม่ต้องมีคาถาว่าเดี๋ยวบางคนเนี่ยแม่มาว่าคาถาอยู่หมาคาบ
ฮะ
เสียเวลาเวลาของผมเนี่ยเดินหน้าฆ่าอย่างเดียว
คุณ นี่คุณไอ้สิ่งพวกนี้คุณก็ไม่ให้ใครแล้วด้วยคุณจะเก็บของคุณไว้
อืม ครับผม
เอาจริงๆสิ่งที่ตั้งใจที่ว่าเณรแอร์ตั้งแต่อยู่ในคุกพอบอกว่าวันหนึ่งถ้าได้มีโอกาสคือเณรแอร์เคยคิดไหมว่าเราจะได้รับการอภัยโทษและได้ได้ออกมา
ก็คิดนะฮะเคยคิด
จากเรือนจำ เคยคิด
เคยคิดครับ
ว่าถ้าเราออกมาแล้วเราจะตั้งปณิธานในใจว่าอย่างไรบ้างคะ
ครูบาอาจารย์ไว้บอกว่าจะไม่ทำผิดศีลที่ผิดกฎหมาย
อ๋อค่ะ
อืม
นะฮะอยู่ในศีลในธรรมไม่ผิดกฎหมายต้องเคารพเคารพกฎหมายบ้านเมือง
อืม ค่ะ อื ม
ครับก็มีความรู้ทางด้านนั้นแล้วมีความรู้แล้วว่าเป็นยังไงไงเราไม่ปฏิบัติได้ไงเขาเรียนมาแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
สิ่งในผิดกฎหมายจะไปทำทำไมรู้ว่าเป็นขี้รู้จะแล้วจะเอานิ้วไปทิ่มทำไมอ่ะว่ามันเป็นขี้
อืม เห็นบอกว่าตอนนี้คือสายดำนี่คือเหยียบเอาไว้เลย
ครับ
ไม่ให้มันออกมา
ไม่ให้ออกมา
อืม
เก็บแล้วแต่ในต่างประเทศไม่แน่
ครับ
หึ
ไม่แน่
นี่ไงประเทศไทยรับรอง
ไปประเทศประเทศประเทศต่างประเทศแล้วแต่มันก็ไม่ได้ใช้นะ
ค่ะ
ไม่ได้ใช้ใช้แต่ขาวสายขาวก็พอแล้ว
อืม
จะไปทำบาปกรรมทำไม
ค่ะ
บุญเราทำกรรมเราไม่สร้างอ่ะ
อืม
เณรแอร์ขอบคุณนะฮะที่วันนี้แวะเวียนมารายการของเราขอบคุณจริงๆ
ครับผม ครับผม
ทั้งที่คุณคิวเยอะ
ทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้โอกาสเณรแอร์บ้าง
อยากจะพูดอะไรไหมฮะวันนี้
ครับผมทุกสิ่งอย่างให้โอกาสเณรแอร์บ้าง ในสังคมนะครับอย่ามองเณรแอร์ลบเลยครับ มองเณรแอร์เป็นเสมือนเหรียญบาทสองด้านบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ ให้โอกาสผมบ้างนะครับ
อืม
ทั้งหมดนี่คือความในใจ
ครับผม
ค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่คนมองว่าเป็น หลอกลวงประชา
เดรัจฉานวิชา
เดรัจฉานวิชาขอโทษ
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้าง
เออเมื่อมึงว่ากูอย่างนั้นน่ะคนที่ว่าผมอ่ะนะครับมันเดรัจฉานวิชายิ่งกว่าผมอีก การเรียนฝ่ายโลกเดรัจฉานวิชาบท นอกจากธรรมะ
อืม
ถ้าไม่เชื่อไปเปิดอ่านดูสิครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้รู้จักกับเณรแอร์เราต้องบอกว่าโอ้โหเป็นคดีที่หลายๆคนเนี่ยจับตามอง
ค่ะ
ขอบคุณฮะสิ่งที่มันผ่านไปแล้วคือผ่านไป ขอบคุณที่คุณให้เกียรติกับรายการของเรา
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณเณรแอร์ครับ
ครับผม ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับพรุ่งนี้กลับมาสดๆกันในบอกเก้าเราสิบทางมนนายทีวีแห่งนี้ห้าโมงครึ่งครับวันนี้เราไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ